7 อาหารที่ต้องระวังที่สุดสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักค่ะ หลักๆแล้วนะคะ คนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะระวังอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง น้ำตาลสูง ไขมันสูง โซเดียมสูง แต่วันนี้ค่ะจะมีอาหาร 7 อย่างค่ะ ที่ต้องควรระวังมากกว่าอาหารเหล่านี้ค่ะซึ่งอาหารที่เจ๊กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ คุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงมากเลยค่ะ แต่สามารถทำให้เราอ้วนได้เช่นกัน อาหารประเภทแรกนะคะ นั่นก็คือถั่ว 5 สีค่ะ หรือธัญพืชต่างๆค่ะ หลักๆแล้วนะคะ เมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักเลย เพราะว่า 1 มีวิตามินนะคะสูงค่ะ มีโปรตีน มีใยอาหารนะคะ มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่ให้พลังงานของคาร์โบไฮเดรตที่น้อยกว่าข้าวคนลดน้ำหนักส่วนใหญ่ค่ะ ก็เลยเลือกเอาเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูที่ช่วยลดน้ำหนัก แต่สิ่งที่เจี๊ยบอยากจะให้ระวังนะคะ นั่นคือมีความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ พอเรามีความเข้าใจว่าสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยจะทานปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ คุณค่าทางโภชนาการสูง มีโปรตีนค่ะ มีอาหารสูง แต่ถ้าเราทานในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ทานบ่อยๆค่ะ ก็สามารถทำให้เราอ้วนได้เช่นกัน ใครที่ติดปัญหานะคะลดน้ำหนักอยู่ และทานธัญพืชอยู่นะคะ น้ำหนักไม่ลดหรือน้ำหนักนิ่งต้องไปปรับใหม่นะคะ ประเภทที่ 2 นั่นก็คือโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตนะคะเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ชนิดดีใช่ไหมคะ มีโปรไบโอติกค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยนะคะ หลายคนก็มีความเข้าใจว่าสามารถทานแล้วช่วยลดน้ำหนักได้ แต่ถ้าเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตที่มีน้ำตาลต่ำ อันนี้ค่ะได้ประโยชน์ค่ะ แต่บางคนนะคะเลือกทานโยเกิร์ตค่ะ จะไปโฟกัสอยู่ที่ว่าโยเกิร์ต 0% ซึ่ง 0% เราต้องสังเกตดีๆนะคะว่า 0% 0 ไขมันหรือ0น้ำตาลค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นศูนย์ไขมันค่ะ และโยเกิร์ตส่วนใหญ่ค่ะจะมีปริมาณน้ำตาลนะคะ มากถึง 26 กรัมเลยค่ะ ซึ่งร่างกายของคนเราค่ะต้องการน้ำตาลวันนึงนะคะ แค่ 6 ช้อนชานะคะ หรือไม่เกิน 24 กรัมค่ะ หลายคนค่ะก็เลยทานโยเกิร์ตแล้วไม่สามารถทำให้ลดน้ำหนักได้ เพราะจะได้ปริมาณน้ำตาลจากโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะ นั่นคือผลไม้ น้ำผลไม้ ผลไม้มีวิตามินและก็แร่ธาตุค่ะ ซึ่งมีประโยชน์สูงค่ะ แต่ในผลไม้ค่ะ นอกจากวิตามินแล้วนะคะ สิ่งที่แฝงมากับวิตามินนั่นคือปริมาณของน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลฟรุกโตส ฟรุกโตสนะคะ เวลาที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ น้ำตาลเหล่านี้ค่ะจะส่งตรงไปที่ตับค่ะ แล้วตับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสให้ไปอยู่ในรูปแบบของไขมัน เราจะมีความเข้าใจว่าผลไม้ทานแล้วไม่อ้วน ผลไม้เป็นอาหารที่ธรรมชาติ มีใยอาหารที่สูง หลายคนค่ะ ก็เลยทานผลไม้แทนมื้ออาหาร บางคนค่ะ ทานผลไม้แยกกากนั่นคือทานน้ำผลไม้คั้นสด แบบนี้นะคะ ยิ่งไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าประโยชน์ของผลไม้จะอยู่ที่กากนะคะ พวกไฟเบอร์ค่ะ จะเป็นตัวช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล แต่ถ้าทานผลไม้ที่แยกกากออกดื่มแค่น้ำผลไม้ นั่นหมายความว่าเรากำลังดื่มน้ำตาลจากผลไม้อยู่ค่ะ ถ้าเราทานผลไม้ทั้งผลนะคะ จะทำให้เราอิ่มท้องนานมากกว่าค่ะ ข้อ 4 นะคะ นั่นคือสลัดค่ะ แล้วก็น้ำสลัดค่ะ นี่คือเป็นเมนูยอดฮิตนะคะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เลยค่ะ สลัดเนี่ยค่ะทานแล้วไม่อ้วนค่ะ แต่มันอ้วนตรงไหนทราบไหมคะ สลัดค่ะส่วนใหญ่เราจะเลือกสิ่งที่เราชอบ นั่นคือนะคะ บางคนเลือกแต่พวกธัญพืชค่ะไม่ว่าจะเป็นถั่วข้าวโพด ฟักทอง ผลไม้ต่างๆค่ะ พวกนี้ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นเลยค่ะ อยากทานสลัดให้ได้ประโยชน์นะคะ ให้เพิ่มไข่ต้มนะคะ หรือจะเป็นอกไก่ฉีกหรือจะเป็นเนื้อหมูก็ได้ค่ะ หรือปลาลงไปนะคะ แล้วก็น้ำสลัดนะคะ พยายามนะคะหลีกเลี่ยงสลัดน้ำข้น แล้วก็สลัดน้ำใสที่มีความหวานนะคะ เพราะพวกนี้จะมีไขมันแล้วก็มีน้ำตาลที่สูงค่ะอาหารประเภทที่ 5 นะคะ นั่นก็คือผักอบกรอบนั่นเองค่ะ ผักอบกรอบส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นผักที่มาในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทองค่ะ เผือก มัน ผักที่เป็นหัวต่างๆค่ะ ผักพวกนี้ค่ะจะมีพลังงานและก็แคลอรี่ที่สูงกว่าผักใบค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผักอบกรอบกับผักสดจะมีความแตกต่างกันคือ ผักสดค่ะจะมีปริมาณน้ำที่สูงค่ะทำให้เราอิ่มท้องได้นานนะคะ แล้วก็ทำให้เราอะค่ะ ไม่สามารถบริโภคปริมาณที่เยอะได้ แต่ถ้าเป็นผักอบกรอบนะคะ ซึ่งผักอบกรอบนะคะจะถูกแยกน้ำออกนะคะ จะเหลือแค่ไฟเบอร์ค่ะ จะทำให้เราบริโภคได้เยอะค่ะ นั่นหมายความว่าจะทำให้เราได้พลังงานแล้วก็แคลอรี่เยอะขึ้นค่ะ และยิ่งถ้าใครนะคะ ทานผักอบกรอบในช่วงที่สำหรับคนที่ทำ IF นะคะ ถือว่าหลุด fast ค่ะ ทานพร้อมมื้ออาหารได้ แต่ไม่ทานในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ ถ้าทานมากจนเกินไปนะคะ ระวังอ้วนได้เช่นกันค่ะ อาหารประเภทที่ 6 ค่ะ นั่นคือเมนูกล้วยๆค่ะ หมายความว่ากล้วยทุกประเภทเลยค่ะ หลายคนค่ะ ชอบเอากล้วยค่ะ มาทานเป็นมื้อว่าง หรือบางคนทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชอบทานกล้วยตามหลังค่ะ เพราะกล้วยนี่คือคาร์โบไฮเดรตอย่างนึงนะคะ กล้วย1ผลนะคะ ให้พลังงานเท่ากับทานข้าว1ทัพพีเลยค่ะ ถ้าใครทานกล้วยเป็นของว่าง แล้วก็ทานกล้วยนะคะ พร้อมกับมื้ออาหารนะคะ จะทำให้เราค่ะ ได้พลังงานแล้วก็แคลอรี่ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกล้วยในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะรับประทานกล้วยค่ะ เจี๊ยบแนะนำว่าถ้ามื้อนั้นอยากจะทานกล้วย ให้ทานกล้วยพร้อมมื้ออาหารได้ค่ะ แต่เราควรลดปริมาณสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตอย่างอื่นลงค่ะ เพื่อเหลือพื้นที่นะคะของคาร์โบไฮเดรตให้กับร่างกายเราค่ะ สมมติปกติเราทานข้าว1ทัพพีนะคะ ให้เราเหลือข้าวแค่ครึ่งทัพพีค่ะ และที่เหลือนะคะ ให้เราทานปริมาณของคาร์โบไฮเดรตนะคะ จากกล้วยแทนค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ นั่นคือเครื่องดื่มศูนย์แคลค่ะ เครื่องดื่มศูนย์แคลอรี่นะคะ เป็นเครื่องดื่มที่สาย healthy ค่ะ คนลดน้ำหนักนิยมดื่มกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้ให้พลังงานค่ะศูนย์แคลแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย ดื่มแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ แต่ที่อยากให้ระวังนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเครื่องดื่มศูนย์แคลค่ะ ถ้าเรามาดื่มประจำนะคะ ดื่มสม่ำเสมอค่ะ มันยังทำให้เราอะค่ะ กลายเป็นคนติดหวานอยู่ นอกจากจะทำให้เรายังกลายเป็นคนติดหวานอยู่นะคะ เครื่องดื่มศูนย์แคลนี่ค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ไว้ใช้หลอกล่อร่างกายค่ะ พอร่างกายนะคะ ดื่มเครื่องดื่มพวกนี้เข้าไปค่ะ ร่างกายจะสัมผัสได้ว่าเราอะได้รับสารให้ความหวานเข้ามาสู่ร่างกาย ร่างกายก็พร้อมที่จะเอาพลังงานส่วนนี้ค่ะเอาไปใช้เป็นพลังงาน แต่พอร่างกายค่ะ เอาน้ำตาลพวกนี้ค่ะ เอาไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ ร่างกายเลยกระตุ้นความหิวให้กับเราค่ะ เพื่อให้เราหิวเพื่อไปรับประทานอาหารเข้ามาค่ะ พอร่างกายเขาต้องการแหล่งพลังงานค่ะทำให้เราหิวและอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เราทานบ่อยมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะ สารให้ความหวานนะคะ ทานให้ถูกวิธีค่ะ ทานให้ได้ประโยชน์นะคะ อาจจะใช้น้ำตาลพวกนี้ค่ะ ไปประกอบอาหารแบบนี้ได้ค่ะ หรือในวันที่เราอยากจะดื่มเครื่องดื่มที่มีความหวานจริงๆค่ะ เราอาจจะใช้ทดแทนได้ แต่เราอาจจะไม่เอามาใช้ดื่มสม่ำเสมอ ดื่มเป็นประจำจนทำให้เราติดค่ะ นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบอยากให้เพื่อนๆควรระวังนะคะ เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะ ที่เรามองว่าดีค่ะ ที่เป็นธรรมชาติ เราจะรับประทานแล้วก็ดื่มนะคะ แบบที่ไม่มีความกังวลค่ะ จะทำให้เรารับประทานในปริมาณที่เยอะมากกว่าเดิม นั่นหมายความว่ามันจะทำให้เราค่ะ ได้พลังงานแล้วก็แคลอรี่มากขึ้น และถ้าเราทานเยอะมากจนเกินไปค่ะ มันก็จะกลายเป็นพลังงานแล้วก็แคลอรี่ที่เกินค่ะ ซึ่งสามารถสะสมในร่างกายเราได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นของที่มีประโยชน์ถ้าทานแต่พอดีจะเกิดประโยชน์สูง